บางครั้งก็ต้องบอกไว้ก่อน นะนี่เป็นต้นฉะนั้นก็วันนี้นะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลุม ญาติโยมพวกเรา กำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ อย่างพวกเรา มากันตั้งแต่วันหลวงพ่อธรรมรณภาพตั้งแต่พระราชทานน้ำหลวงบ้างอะไรบ้างเรื่อยมาบำเพ็ญกุศล100 วันครบรอบเรื่อยมาก็ ทำอยู่อย่างนี้ อาตมาก็มาทุกกับเขาทุกวาระเหมือนกันโยมมาสวดบ้างมาพูดบ้างมาช่วยกันรู้จักกับหลวงพ่อตั้งแต่สมัยเรียนมจร ต้องบอกว่าพระครูมหาสุนทรเป็นรุ่นน้องอาตมานะ ตอนเรียนหนังสือเป็นรุ่นน้องอาตมา อาตมาไปเรียนก่อนเป็นรุ่นพี่แต่พระครูทรเรียนที่หลัง เนี่ยรุ่นเดียวกับพระครูดาเนี่ยโยมพระครูดาเนี่ยก็เรียนรุ่นน้องอาตมานั้น หลวงพ่อแนมเนี่ยนี่เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ ประกอบการพิธีส่วนของเขาก่อน เขาก็จะได้ทำส่วนงานของเขาไปเสร็จปุ๊บเราจะได้เชิญขอเจ้าหน้าที่โยมที่แต่งชุดปกติขาวที่พระครูล่อนนัดไว้นะเจริญพรโยมนะได้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวพระครูล่อนจะได้บอกว่าจะให้ถือสัญญาบัตรพัดยศ ผ้าไตรหรือบัตรยังไง เจ้าที่ที่ ท่านพระครูวรไสมูลพระครูขันติพระธาดา6 คน 6 คน 6 คน 6 คนที่พระครูล่อน เหลือกไว้ เสร็จแล้วจะมีการเดินตาม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าอย่างไรแต่มาเองก็ไม่ค่อยเป็นยงจะดูเขาทำจำแล้วก็เขามา เดี๋ยว มกราก็มีทุ่งเสลี่ยมใช่ไหมเนี่ย ทุ่งเสลี่ยมก็ผักกระต่ายผมก็ลาไปกับสองงานเหมือนกัน ครูล่อน พี่เอาพัดอะถือเฉพาะพัดดีกว่าโยมอะถือเฉพาะแล้วก็เอาขาไปนู่นเลย ถือเฉพาะพัด ให้นมเสมอหน้าเขาไว้นมพัดนะ <laughs> นมให้นมพัดนมเสมอหน้าเขาไว้มันจะสวย ทองน้อยนำหน้าเครื่องกระดาษสัญญาบัตร สัญญาบัตรเดิน สัญญาบัตรนำหน้า ขอเจ้าหน้าที่ได้เชิญหีบศพไปตั้งที่ราชรถก่อน ผู้ขาน ก็ กระดาษที่สองกระดาษที่สอง สัญญาบัตรที่สอง สัญญาบัตรที่สอง ขอไปบางที <laughs> เราเข้าใจเราเนอะแต่เขาไม่เข้าใจเราเนอะ ระวังตกเด้อ อุ้ย อาตมาเป็นคนกลัวเสียงดังเหมือนกันนะตกใจไม่ได้ขอจะยืมตังค์ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรกวี รองเจ้าสุโขทัยปริยธรรม9ประโยคเป็นองค์เดินนำ เชิญศพหลวงพ่อ เจริญพรคุณโยมลูกตามกันมาจ้ะลูกตามกันไปท่านนายกเชิญ ชุดปกติขาวเชิญได้ไปตั้งขบวนด้านหน้า เดี๋ยวตรงโน้นเจ้าหน้าที่กองพิธี จักได้จัดริ้วขบวน ขยักไว้เผื่อสามเณรด้วยเด้อ ขยักไว้เผื่อสามเณรแล้วโยมก็เดิน5แถวตามการเชิญศพไปนะ โยมเดิน5แถวตามไป เจ้าหน้าที่กำลังเชิญ ศพเวียนจิตกาธานและเชิญขึ้นตั้ง ขอญาติโยมทุกท่านได้หาที่นั่งในเต็นท์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากพิธีเสร็จแล้วจะมีการทอดพระไตรบังสกุลสี่ไตรที่บริเวณเชิง บริเวณจิตกาธาน นิมนต์อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรกวี ได้ทอดพระไตรบังสกุลสี่ไตรที่จิตกาธานนะครับ เสร็จแล้วขออนุญาตกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุพัฒนโสพลพ่อเจ้าคณะอำเภอกงไกรลาศ หลวงพ่อพระครูสุขุมธรรมนิเทศพ่อเจ้าอำเภอสังคโลก หลวงพ่อพระครูสุเมธพัฒโนไทยเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย และท่านอาจารย์พระครูชัยธนบรรพตเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมสี่เจ้าคณะอำเภอนะครับได้เมตตาพิจารณาพระไตรบังสกุลด้านจิตกาธานนะครับ โยมแต่งชุดขาวเจริญพรนั่งด้านนู้นก็ได้จ้ะก็อีฝั่งโน้นโดนท่านนายกกวักมือนู่น เจริญพรเจริญพร ควักมือถ่ายรูป ขณะนี้พระเถระ ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลที่จิตกาธานนะครับ ซึ่งมีอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรกวีเป็นต้น เป็นประธานในการเชิญ ศพเวียนเมรุรอบจิตกาธานและเชิญขึ้นตั้ง เจ้าหน้าที่ช่วยประคองหลวงพ่อลงด้วยนะครับรุ่นนี้หาอะไรยากแล้วนะครับ เหตุผล ที่โยมที่พวกเราจะต้องให้โยมได้วางดอกไม้จันทน์ด้านล่างด้วย โยมก็นึกสภาพดูถ้าโยมขึ้นโยมลองประมาณซิว่าหัวเข่าเราจะไหวไหมท่าน ใครอยากจะลองเสร็จพิธีแล้วโยมลองขึ้นไปดูก็ได้นะ ลองดูซิว่าพรุ่งนี้ถ้าเวลาประมาณนี้ จะ อย่างไร พิธีการเชิญศพ แห่เวียนรอบจิตกาธานและเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน มาเป็นกุศลในคำลบเบื้องต้นเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิรกวี หลวงพ่อพระเถระ หลวงพ่อลานเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวผมไปนะโมก่อนแล้วกลับมา ทันพอดีครับโยมที่แต่งชุดปกติขาวมาดีแล้ว ถ่ายรูปหน้าเมน ก่อนก็จะดีนะครับไหนๆวันนี้ก็ ถ่ายรูปใส่ชุดมาแล้ว แดดกำลัง ไม่ต้องเปิดแฟลชเลยนะครับ ท่านสมุอนันต์นิมนต์ถ่ายรูปไม่ต้องเปิดแฟลชนะ อดีต อาจารย์พร โยม อื่นๆก็ถ่ายได้นะไม่ใช่เฉพาะแต่งชุดปกติขาว ชุดสุภาพไว้ทุกชุดที่เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุนทร เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ก็ไม่ให้ตังค์ผมก็ไม่ประกาศนะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดภาพภูษาโยงแป๊บหนึ่งโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้ มองไปทางเหนือของเต้นโยม เจ้าหน้าที่กำลัง แทงหยวก มันไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าการแทงหยวกเนาะ การแทงหยวกประดับเชิงจิตกาธาน มันเป็นงานละเอียดอ่อนเป็นงานของสด เป็นงานของสด เจ้าที่วางให้ดีนะ เสร็จยัง